สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะพามาชมบรรยากาศ งานเทศกาล Shavuot นะครับหรือว่าเป็นเทศกาลวันหยุดของชาวยิวนะครับเพื่อเฉลิมฉลองการได้รับคัมภีร์โตรานบนภูเขาซีนายและการเก็บเกี่ยวผลผลิตแรกจากไร่นานะครับก็พูดง่ายๆเหมือนเป็นการฉลองการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรที่อิสราเอลนะครับก็จะมีการแห่ขบวนนะครับไม่ว่าจะเป็นขบวนรถไถหรือว่าเครื่องมือการเกษตรนะครับนี่อันนี้คือตัวอย่างนะก็คือจะเป็นรถไถรถแทรกเตอร์ที่ทำงานในสวนทั้งสวนอะโวคาโดแล้วก็สวนกล้วยนะครับก็จะมีการมาแห่ก็จะมีทั้งเด็กเล็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับของชาวยิวนะแต่งกายขึ้นมาแล้วก็คือวันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลนะครับอันนี้ให้ชมบรรยากาศก็จะมีทั้งคนไทยนะครับมาร่วมแห่ขบวนด้วยนี่ครับก็จะเป็นรถแทรกเตอร์นะพี่แดนแล้วก็จะมีรถแทรกเตอร์ต่างๆรถแทรกเตอร์ฉีดสเปรย์อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะผู้คนบนหมู่บ้านหรือบนคิบบุตเนี่ยก็จะมารวมตัวกันนะครับในช่วงเย็นก็ช่วงเย็นตอนนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับก็จะมีการแห่เฉลิมฉลองแล้วก็จะมีการ แสดงต่างๆด้วยนะครับก็คือเป็นการแสดงแบบเรียบง่ายนะแต่ว่าดูสนุกสนานมากเลยครับใช้เวลาประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงนี่แหละครับ ก็ให้พวกเรามาชมบรรยากาศกันนะ ก็เปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือเหมือน วันพืชมงคลที่ประเทศไทยครับคล้ายๆกันเลยนะแต่ว่าพิธีรีตองอะไรต่างๆจะไม่เยอะยุ่งยากครับ ก็จะมีการแห่แล้วก็มีการโชว์ ของนักศึกษาฟิลิปปินส์ก็คือจะเป็นการโชว์ machine นะครับ กล่าว ขอบคุณ นะครับนี่ที่ อิสราเอล นะครับ ก็1ปีมีครั้งหนึ่งครับสำหรับเทศกาลนี้ เป็นการเฉลิมฉลองเก็บเกี่ยวผลผลิต นะครับก็จะมีผลผลิตเอามาโชว์ด้วยนะก็จะมีทั้งกล้วยนะกล้วย นะครับกล้วย เครือใหญ่ๆเลยกล้วยสุกอะโวคาโดผลไม้ต่างๆนะครับ ช่วงแรกมี ม้าด้วยนะฟาร์มม้ามาด้วยนะครับแต่ว่าผมถ่ายไว้ไม่ทัน นี่บรรยากาศคนเยอะมากเลยครับประมาณ บนมาหมดทั้งบนหมู่บ้านเลยนะมารวมตัวกันนะครับปีที่แล้วไม่มี นะครับนี่ครับกล้วย จากสวนเลยนะครับนี่ครับสุกๆเหลืองๆเลย เอามาแห่ผลผลิตแล้วก็จะมีเครื่องมือทางการเกษตรต่างๆครับรถแทรกเตอร์รถปั่นหญ้าอะไรต่างๆที่ผมได้ทำงานนั่นแหละ นะครับเอามาให้พวกเราได้ชมกันถ่ายชมบรรยากาศ นะครับรถพี่ใหญ่เราก็ขึ้นมาด้วยนะรถตัดกิ่งอะโวคาโดนะครับที่เห็นไกลๆนู่นนะ กำลังตั้งแถวขบวนเข้ามานะครับแต่ว่าไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรเยอะแยะนะครับก็คือเป็นการโชว์ง่ายๆเรียบๆง่ายๆเลย นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ที่อิสราเอล นะครับ เด็กๆก็มีนะแล้วก็มีโชว์หนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คือจะเป็น พ่อบ้านนะครับอุ้มลูกเด็กที่ เกิดในช่วงปีนี้นะครับพูดง่ายๆคือเด็กอายุไม่เกิน1ปีอ่ะใครที่มีลูกนะครับจะต้องอุ้มลูกออกมาแสดงโชว์นะ ก็มาอุ้มลูกเต้นนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นคล้ายๆว่าเหมือนคล้ายๆว่า ได้ผลผลิตใหม่นะครับเบบี้ใหม่นะครับคนใหม่นะ นี่ครับพี่ใหญ่เลยนะครับรถตัดกิ่งอะโวคาโดบลาไบอีตายนะครับก็ ทำการโชว์ขึ้นมา เด็กๆก็ตื่นเต้นมากเลยครับ นี่สุดท้ายก็จะปิดขบวนด้วย รถ machine ของฟิลิปปินส์นะครับ ก็คือจะเป็นอาร์เลนแล้วก็โจเบิร์กนะครับ โชว์การปรับ machine นะครับ เด็กๆก็มาดูแล้วก็มาร่วมแห่ขบวน ตื่นเต้นครับ ส่วนใหญ่ก็จะใส่เสื้อสีขาวนะ จุดสีขาวนะครับ นี่ก็เป็นประเพณีบ้านเขาทุกๆปี แต่ว่าปีที่แล้วไม่มีนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วมีครับ แต่ว่าไม่ได้จัดแบบนี้นะครับ จัดอยู่ในใต้อาคารนะครับ นี่ครับผมก็ถ่ายมาให้พวกเราชมกัน เนี่ย อาเรนกำลังจะขับรถ machine เนี่ยก็เป็นรถ machine เก็บอะโวคาโดครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะปรับขึ้น นะครับ ทำการแสดงโชว์ ให้เด็กๆได้ดูนะครับ บางครั้งบางปีก็จะมีให้เด็ก ขึ้นรถ machine ด้วยนะ แต่ว่าปีนี้มีแค่2คันครับ ถ้าเอาขึ้นมาเยอะๆก็จะให้เด็กๆลองขึ้น machine ดูนะครับ มันก็ต้องมีความสูงแล้วก็ต้องมี safety ด้วยนะ ก็เป็นบรรยากาศที่อิสราเอลอีกหนึ่งงานนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ללא כל ספק מפגן מרשים. אנחנו מתקרבים לסיום, אני מזמינה את ילדי